สวัสดีครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยก็บวกมา ยี่สิบเอ็ด จุดแล้วนะคะ
ก็ดูดี
พอยังคะ
ก็ดูดี
ค่ะ พอยังไม่เหรอฮะ
ก็ ก็ดูดีก็ถ้าพูดมันก็ซ้ำซ้ำเหมือนสองวันก่อนนะฮะ
ค่ะ
คือมันเป็นขึ้นอยู่
อ๋อ ช่วงก่อนสงกรานต์
แล้วมันก็จะขึ้นต่อไปตาม
ค่ะ
scenario สองทางที่มันจะเป็น
ค่ะ
ถ้ามันขึ้นยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ย มันก็เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
ค่ะ
ถ้าขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็เป็นแนวโน้มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
พอ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องพูดแล้วว่าจะไปไหนนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่นะฮะ แล้วหุ้นก็ให้ไปทั้งกระดานแล้ว
ค่ะ
วันนี้ให้เพิ่มสองตัวแล้วกันนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
ปูนใหญ่ ที จี Pro นะฮะ
อืม ค่ะเห็น
เป็นสัญญาณซื้อวันแรกฮะ
วันนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะคะ
วันนี้ฮะขนาดเนี้ย
ปูนใหญ่ปูนใหญ่นี้เท่าไหร่คะวันนี้
ปูนใหญ่นะครับ
เอส ซี ซี นะคะ
เป็นสัญญาณซื้อวันแรกนะครับ แท่งเขียวแท่งแรกนะครับ
สี่ร้อยห้าสิบแปดบาทนะคะ
ตัวนี้นะครับสี่ห้าแปดเนี่ยนะครับ เมื่อวานเป็นสัญญาณกลับตัววันนี้เป็นสัญญาณซื้อวันแรกนะครับ confirm ขึ้นต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที จี Pro เหมือนกันนะครับ คือ ที จี Pro เนี่ยมีคงมีคนเล่นอยู่เยอะนะครับ
ค่ะ
พอดีที่แนะนำไปไม่ได้พูดถึงนะฮะวันนี้เป็นแท่งเขียวแท่งแรกเลยนะครับ
ค่ะทีจีโปรเป็นหุ้น อ๋อ ที จี โปรเป็นหุ้นที่พี่นิพนธ์ตามมาโดยตลอดนะ
ก็เรารับผิดชอบอ่ะ
ค่ะ
คุณรับผิดสองบาทนะฮะ
อ๋อ <laughs> จะรอรอ
เกินนั้นไม่รับผิดชอบเลย คือรับผิดชอบไม่ถึงว่าอัปเดต อัปเดตข้อมูลให้ อัปเดตเทคนิคให้นะครับ
อ่ะ อ๋อดีค่ะ
ไม่ใช่ว่ารับผิดชอบไปทำราคาให้นะ ไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ ค่ะอัปเดตเทรนหรือว่าเข้าอะไรเงี้ยเนาะ
ไม่มีเลยไม่มีเลยไม่ได้เล่นเลย เออใช่
อืม
ก็บอกให้ว่าตลาดจะเป็นยังไง นะครับภาพรวมตลาดจะเป็นยังไง
อืม
หุ้นตกก็ขายไม่ทันก็ปลอบใจให้นะฮะนะครับ
ค่ะ ค่ะอืม
ชี้ทางให้ไปทำกันเอาเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทำนองเนี้ย
อ๋อ
แยกประเภทหุ้นให้ถูกว่าหุ้นไหนเป็นหุ้นอะไรตรงกับเราไหม ส่วนกองทุนที่จะเข้ามาซื้อหุ้นซื้อหุ้นอะไร ซื้อแบงก์
ค่ะ
ซื้อสื่อสารฮะ
อืม
ซื้อพลังงานฮะ
พี่คะ
พีอีต่ำกว่าสิบห้าซื้อทุกตัว
แบงค์ พี อี ต่ำสิบห้าของแบงค์นะคะสื่อสาร
ทุกตัวทุกทุกทุกกลุ่มอะที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆที่มีวอลุ่มเยอะนะครับ
ทุกกลุ่ม
เป็น Big Cap อะที่พี
พีอี
อีต่ำกว่าสิบห้าซื้อหมด
ค่ะ
ไม่เลือกตัว
ไม่สามารถลงทุนได้ทุกตัวนะคะ
ทุกตัวฮะคือเขาจะซื้อทุกตัว
อืม ค่ะ
นะครับ
เอ๊ะตัว
ส่วนส่วนหุ้นตัว
ค่ะ
เล็กๆตัวน้อยนะฮะแคปเล็กๆก็เราก็เล่นกันเองไปนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างแบงค์เนี่ยซื้อทุกตัวนะฮะ <laughs> ซื้อทุกตัว
<laughs> ตัวตัว KBank
ก็เห็นอยู่นะฮะ K-Bank เอ็กซ์ ดีเมื่อวานหนึ่งเก้าหนึ่งวันนี้สองศูนย์สอง
เอ็กซ์ดีฟรีแล้วล่ะ อ๋อ
จ่ายปันผลฟรี
คนที่ถือครอง เอ่อ
ใช่
รอเอาปันผลของ KBank คือประมาณ สามบาทห้าสิบสตางค์นะคะ
ใช่ แต่ก่อนวันเอ็กก็มีคนไม่เอาอ่ะเสียหายไปเยอะเลยเห็นไหม
อ๋อสองสองบาทห้าสิบหรือสามบาท
แค่เอาปันผลนะวันนี้ก็มาขายวันนี้ก็ยังได้มากกว่าไม่เอา
อืม โอ้โหสิ ตัว ตัวที่จะปันผลอีกตัวหนึ่งคือ เอส ซี บี นะคะ เอสซี
เอส ซี บี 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 แอล ต่อเนื่องฮะ
เอส ซี บีสี่บาทห้าสิบหรือเปล่า
อ่า อ่าใช่
เอ้ย บี บี แอล สี่บาทห้าสิบ เอส ซี บีสามบาทห้าสิบ
ใช่
KBank สองบาทห้าสิบ
ใช่ เอามันทุกตัวเลย
แล้ว K กรุงไทยแบงก์ โอ้โห ไล่เลยนะ กรุงไทยตอนนี้ กรุงไทย เอ็กซ์ดีพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อกรุงไทยแบงค์น่าจะเป็นตัวที่ที่สดสุดนะฮะไม่ถือว่าในแง่ของ อ่าการใช้จ่ายภาครัฐนะฮะกรุงไทยแบงค์น่าจะเป็นตัวที่ได้ประโยชน์มากสุดนะฮะแต่แบงค์ได้ทุกแบงค์นะครับ
ค่ะ กรุงไทย กรุงไทย เอ็กซ์ ดี พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ผมไม่เคยทราบพวกนี้เพราะว่า
อ๋อ
เอ็กซ์ ดี ผมเอาหมดอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ อ๋อค่ะ
ผมเอาปันผลฟรี
อ๋อ
เพราะหุ้นยังอยู่เป็นแนวโน้มขึ้นอยู่นะฮะ
ค่ะ
กำลังเริ่มจะเปลี่ยนนะฮะ
ค่ะ
คือเวลาพูดถึงแนวโน้มเนี่ยบางที บางทีเข้าใจกันยากคือระยะกลางยังเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่ใน weekly chart เนี่ยเป็นแนวโน้มขึ้น
ค่ะ
เป็นแนวโน้มลงไม่ถือว่าใน daily chart เนี่ยนะการลงสักร้อยจุดสองร้อยจุดเนี่ยเขาเรียก
ค่ะ
daily chart เนี่ย
อืม ค่ะ
ตอนนี้เป็นแนวโน้มลงกำลังกลับมาเป็นแนวโน้ม sideway ถ้าปิดเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด นะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นแนวโน้ม sideway พอปิดเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยก็เป็นแนวโน้มขึ้น
อ่า
นะครับ แต่หุ้นแบบนี้ก็ต้องเสี่ยงเอา
ปิดนะคะ
นะครับซื้อซื้อเสี่ยงซื้อล่างนะฮะเพราะว่าพื้นฐาน
ค่ะ
support นะครับ
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้ว แล้วตัว volume ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะตัว
ก็ดีฮะ
ตัว ตัว volume
กลับมาปกตินะฮะโดยเฉพาะชาร์ตที่ติด top สิบ นะครับสิบลำดับแรกนะครับ อ่าจดอ่า ออกไปรับประกันให้ทุกตัวว่าเป็นหุ้นพื้นฐานทุกตัว
เอส ซี บี Advance แสนสิริ
อ่าไล่ไปเลยถึงลำดับสิบเลยนะ
K-Bank ซี เค กรุงไทย ปตท Intouch เอ็มดีเอ็กซ์
ครับ
บี ที เอส
ไปดู พี อี ได้ทุกตัวนะครับ
ค่ะ
ไม่มีตัวไหนน่าเกลียด
ค่ะ
เนี่ยมีคนถามเข้ามาในไลน์ว่ากองทุนซื้อหุ้นอะไรนะ
ค่ะ
สิบตัวเนี่ย
กรุงไทย
ซื้อทุกตัว
<laughs>
ซื้อทุกตัว
ค่ะ ค่ะ
อ่ะผมยืนยันว่าซื้อทุกตัว
ค่ะ
นะครับ
ฮะ
ซื้อทุกตัวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ แล้วอิตาเลียนไทยที่พี่นิพนธ์เคยแนะนำแล้วตัวนี้เป็นยังไงคะ จะออกจากคุกวันที่สิบเก้าหรือเปล่า
โหได้เล่นระเบิดเถิดเทิงนะฮะ
อ่า
หุ้นโหดนะฮะขึ้นก็โหดลงก็โหดนะครับ
ค่ะค่ะ มีนักลงทุนพี่นงนุชอ่ะ ฝากถามพี่เออ
มีถามมาถือไปนะฮะ
ติ้นต้นทุนเจ็ดบาทห้าสิบนะคะ
โอ้ยจะเจ็ดบาทห้าสิบได้กำไรอีกอีกอีกหลายสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ rebound ไม่ต้องขายก็ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ
ไปขายทำไมอย่าไปไปขายเลยก็พี่เล่นไม่เป็นพี่ไปติดเจ็ดบาทห้าสิบพี่ไม่
อ่าอ่า
short นะ
อ๋อค่ะ short มาซื้อข้างล่าง
นะครับก็แสดงถามคำถามมาก็แสดงว่า short ไม่เป็นเนี่ย
อืมอืมอืม
short ไม่เป็นก็ถือไปแล้วก็พอมัน พอมันเลย high เดิมก็ทยอยแบ่งขายไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับแล้วก็จบแล้วก็ไปหาตัวใหม่นะฮะ
อืม
อ่าง่ายไงคือถ้าเรา
ค่ะ
short short คนส่วนใหญ่ short against port ไม่เป็น
ค่ะ
คือกลัวกลัวหุ้นขึ้นไม่กลัวหุ้นลงไง
อื
แบบนี้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะฮะตอนนี้ช่วงนี้มันจะอืดๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันยังออกออกวันออกวันที่สิบเก้าใช่ไหม
ม ค่ะ ดังนั้น อ่า ค่ะ ค่ะ แต่มันจะมีข้อมูลหนึ่งค่ะ ในเรื่องราวของการทวายนะคะ ที่บอกว่า
ครับ
อ่า อิตาเลียนไทยไม่ได้เป็น
ก็สบายไป
เป็น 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 leader แล้ว เป็นรัฐบาลไทย รัฐบาลญี่ปุ่น กับรัฐบาลพม่า
ใช่ แต่แต่อิตาไทยได้งานทั้งหมดเนี่ยฮะ
อ๋อ ได้ก่อสร้างทั้งหมดแต่
ได้ก่อสร้างทั้งหมดโดยไม่ต้องใช้ตังค์ตัวเองก็ดีไงได้เงินคืนมาหมื่นล้านก็ไม่ดีเหรอ
อ๋อเหรอ อันนี้เป็นผลดีกับทางด้านอิตาเลียนไทย
เอาก็ดีสิจะได้ไม่ต้องเพิ่มทุนไง
อ๋อเหรอ
อ่ะไม่ดีจริงเหรออ่ะลองคิดแต่ผมผมดูจากกับของที่รัฐมนตรีเขาเขาพูดเมื่อวานอันนี้เป็นเรื่องเก่า
ไม่ไม่เนี่ยพี่อธิบายค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องเก่าคือ เอส ยู วี อะไรที่ตั้งในเมืองไทยเนี่ยนะครับ
เอส พี วีค่ะ
ก็คือว่าจะเป็นรัฐบาลเนี่ยเข้าไปถือหุ้น
ค่ะ
โดยอิตัลไทยก็เป็นเจ้าของโครงการเหมือนเดิมแต่ไม่ต้องใช้เงินลงทุน
อ๋อ ให้ ให้รัฐบาลเป็นคนลงทุนให้
ถูกฮะใช่
แล้ว เอ่อ อิตาเลียนไทยก็ก่อสร้างไป
รัฐบาลไทยรัฐบาลพม่ารัฐบาลญี่ปุ่นนะฮะ
ค่ะ
ผมไม่ทราบว่ามีเกาหลีด้วยหรือเปล่านะฮะ
อืม ค่ะ
นะครับ ก็อีสเทิร์นไทยก็สบายอ่ะเพราะอีสเทิร์นไทยมีปัญหาเรื่องเรื่องทุนอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อ๋อ ค่ะ
มีคนเขามาลงให้
อ๋อ
ก็ตัวเองก็ไม่ต้องใช้ทุนแต่ตัวเองเป็นคนทำอ่ะ
เออ ๆ ๆ ๆ
ก็ เหมือนกับว่า
อืม ๆ
ได้ได้สัมปทานมาสัมปทานมาขายต่อ แต่ตัวเองก็ยังทำอยู่
อืม ๆ ค่ะ
นะครับ ก็ดี
อ๋อ ก็ดีกับเขา
แต่แต่อีสเทิร์นไทยก็จะติดอยู่เรื่องของ คือต้องต้องเลยการประกาศไตรมาสหนึ่งไปก่อนนะครับ แล้วคงประกาศกำไรโตพอสมควรนะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะไม่ติด cash balance นะครับแต่ช่วงเนี้ยมันก็คือถ้าเล่นไปมันก็เป็นกฎนะที่ผมบอกว่ากฎก็คือกฎนะฮะ
อืม ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าถ้าเขาอ่า คือหุ้นบางตัวน่าเกลียดมาก
ค่ะ
กำไรจะปรับโครงสร้างหนี้ พี อี สองเล่นเท่าไหร่ก็ได้
อ๋อ
นะแต่หุ้นที่คือคือการการการออกกฎเนี่ยผมว่าเรื่องพวกนี้นะมันต้องใช้ความรู้นะ
ค่ะ
คือมันต้องดูกำไรอนาคตฮะ ไม่ใช่มาดู
อืม
พี อี ปัจจุบันมันสูง แต่ไม่ดูอนาคตที่มันคือเขาไม่ได้เป็นคนสร้างข่าวนะครับ คือกลุ่มรับเหมาก่อสร้างเนี่ยเขาไม่ได้สร้างข่าวนะครับ
ค่ะ
เรื่องมันเกิดจากรัฐบาลเนี่ยจะทำโครงการ สองจุดสอง ล้านล้าน
ค่ะ
มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ปัจจัยพื้นฐานของหุ้นรับเหมาก่อสร้างเนี่ยมันดีขึ้นมาทุกตัว
วิ่ง อืม
แบบเนี้ยปัจจัยพื้นฐานมันมีฉะนั้นแบบเนี้ยไปติด
ค่ะ
turnover risk ไปติด cash balance ไม่ได้
ค่ะ
นะครับ
ก็ ก็มันมี
คือคือมันต้องใช้ไม่ใช่ใช้กั้นหูสองข้างอ่ะมันต้องใช้ทำงาน
ค่ะ
เพราะกฎมีกฎยกเว้นได้
ค่ะ
นะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นถ้าเอาไว้กั้นหูมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
อือไม่ได้ ต้องยกเว้นได้ล่ะ
มันยกเว้นเพราะมันกฎเนี่ยมันก็คือว่าหลักของตลาดหุ้นเนี่ยหุ้นเนี่ยมันขึ้นไปรับกำไรข้างหน้านะครับ
ค่ะ
มันไม่ได้ดูแต่กฎที่ออกมาคือใช้ พี อี ย้อนหลัง
ค่ะ
เป็นเรื่องที่เกิดแล้วในอดีตแล้วคาดว่าต่อไปจะดีดีต่อไป อันนี้ไม่จริง
อืมค่ะ
ดีมาแล้วเนี่ยไม่จำเป็นว่าข้างหน้าต่อไปจะดีจริงนะถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่กำลังไม่ดีอ่ะแล้วกำลังจะดีนะ แล้วมันมีเรื่องมีเหตุอยู่แบบเนี้ยมันควรจะเป็นการยกเว้นกฎ
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
คือไม่ใช่ว่าทำให้ตัวเองรอดพ้นจากหน้าที่ไม่ถูกตำหนิไม่ถูกติเตียนอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ตั้งกฎมาแต่มันเป็นอุปสรรคกับการดำเนินงานของภาคเอกชน
ค่ะ
ผมมีความเห็นแบบนี้นะครับ
อืม ยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมล่ะคะ
มันไม่มีความยุติธรรมแต่มันมีเรื่องของความเหมาะสม ความถูกต้องก็ไม่มีนะฮะแต่ความเหมาะสมก็คือว่า
อ๋อ ความยุติธรรมอาจจะไม่เป็น
คืออย่างนี้นะครับมนุษย์เนี่ยเขาให้ให้พวกเราเนี่ยเขาให้ใช้สมองทำงาน
อะฮะ ค่ะ
นะครับเขาให้ใช้สมองทำงานเนี่ยกติกากฎอะไรก็แล้วแต่มันสร้าง
ค่ะ
แต่ถ้าเราสังเกตดูดีกติกาอะไรเนี่ยมันสร้างขึ้นมาเนี่ยมันสร้างขึ้นมาเพราะคนบางคนทำไม่ดี
ค่ะ
คือแค่หนึ่งคนแต่เก้าสิบเก้าคนน่ะรับเคราะห์
ค่ะ
อันนี้เป็นกฎนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นกฎที่กฎหมายหรืออะไรมันจะสร้างจากที่มีเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น
ค่ะ
เรื่อง turnover risk มันเกิดจากคนปั่นหุ้นเนี่ยคนเดียวสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
ที่ที่ไม่ใช่ชื่อเสี่ยหนึ่งอ่ะนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ปั่นหุ้นขึ้นมาจนตลาดมันเละเทะมาตั้งแต่ปีสามห้าแล้วก็ปั่นมาตลอดนะครับ
ตอนนี้ยังปั่นอยู่หรือเปล่าคะ
ก็เลยมาติดไม่รู้ผมไม่ไม่ทราบว่าเดี๋ยวนี้เขาปั่นแต่มีคนอื่นมาปั่นต่ออีกนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ไอ้คำว่า turnover risk เนี่ยนะครับมันถึงเกิดขึ้นนะฮะเพื่อป้องกันอะไรป้องกันไม่ให้มีการซื้อขายมากจนเกินไป
อืม อืม ค่ะค่ะก็ดีกว่าไม่กันไว้เนาะ
นะครับคราวนี้พอมันมี เมื่อในตลาดบ้านเรามันมีหุ้นที่หมายถึงว่ามีหุ้นที่มันเป็น cycle อะนะฮะ
ค่ะ
cycle อย่างรับเหมา cycle มาแรงมากเวลาเจ๊งๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับมีขาดทุนสะสมมีอะไรแต่เวลามันได้เนี่ยมันจะได้แบบเป็นต่อเนื่องหลายๆปีเป็นสิบปีเลย
อืมค่ะค่ะ
แบบเนี้ยนะครับมันก็ต้องมีข้อยกเว้นสิ
อืม
ถูกไหมครับเพราะที่เจอ ซี เค ก็โดนถูกไหม
ค่ะ
ซี เค โดน ซี เค ก็ต้องไปขายสัมปทานอะไรไม่รู้มาแต่งบัญชีถูกไหมฮะ
อืมค่ะ
ที่เงินลงทุนเนี่ยเพื่อให้เพื่อไม่ให้ติด turnover risk เห็นไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเพราะทางจริงๆก็คือ ซี เค ก็ขายให้ใครก็ไม่รู้เพื่อ book กำไรถูกไหมฮะ
ค่ะ
แค่นั้นเองอ่ะมันเป็นทางตัวเลขทางบัญชีแต่ในทางในทางของการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยโดยธรรมชาติก็คือต้องวิเคราะห์ไปข้างหน้าต้องคาดการณ์ไปข้างหน้า
ค่ะ
ว่านะครับ คำว่าปัจจัยพื้นฐานคือกำไรของบริษัทของบริษัทนั้นเนี่ยจะเติบโตจะจ่ายเงินปันผลได้คุ้มกับการลงทุนหรือเปล่านี่คือนี่คือคำจำกัดความของคำว่าการวิเคราะห์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ของคำว่าปัจจัยพื้นฐานนะฮะปัจจัยพื้นฐานไม่ได้ดูมาในอดีตนะครับ ดูอนาคตนะฮะ
อืม
เป็นการคาดการณ์ในอนาคตนะครับ
ค่ะ แต่ก็ต้องเทียบ
แต่กฎอันนี้เป็นกฎที่ใช้อดีต
ค่ะ อืม
ใช้อดีต
ก็ ก็ใช้
ใช้ข้อมูลอดีตโดยคาดว่าอดีตดีแล้วแล้วอนาคตจะดีถ้าอดีตไม่ดีอนาคตก็ไม่ดีอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ข้อสมมติฐานที่ผิด
เอ่อ อ่า แต่รับเหมาก่อสร้างอดีตก็ไม่ดีนะคะ
ไม่ดีแต่อนาคตมันเห็นแล้วนะครับผมบอกแล้วไงว่าบริษัทรับเหมาก็มาสร้างเรื่องรัฐบาลก็จะสร้างงาน
ค่ะ
คือรัฐบาลก็เป็นคนทำออกมาแล้วว่ามันจะต้องสร้างสาธารณูปโภคแบบนี้
อืม ค่ะ
แล้วก็ประเทศไทยเนี่ย ถ้าเป็นอย่างอย่างเมืองอื่นเขาประเทศอื่นเขาเนี่ยต่างประเทศก็เข้าไปประมูลได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ประเทศไทยเนี่ยนะครับใน ที โอ อาร์ เนี่ยไม่มีใครมาประมูลงานได้นอกจากบริษัทไทย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าไม่มีบริษัทไหนที่เคยทำงานกับรัฐบาลไทย
อืม ค่ะ
นะครับไอ้นี่มันภาพมันเห็นอยู่นะฮะผมไม่ได้ผมไม่ได้ว่าผมชอบผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ผมไม่ชอบหรอกนะฮะ
ไม่ชอบเลย
ผมชอบพูดแบงค์มากกว่าเล่นแบบผู้ดีอ่ะ
ขึ้นแรงลงแรง
เออผู้รับเหมาก่อสร้างมันเล่นแรงลงแรงแล้วเวลามันเลิกเนี่ยนะครับมันยาวนานมากอย่างรอบนี้นะครับพอมันจบแล้วมันจะยาวนานมาก
อืม ค่ะค่ะค่ะ อืมอืมอืม
นะครับ
ค่ะอันตรายนะเล่น
มันอันตรายแต่ไม่ถึงว่าในความเสี่ยงผมถึงบอกว่าเอา
มันได้มากเสียมากเหมือนกันก่อสร้าง
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปซื้อเนี่ยนะมันอาจจะกำไรสองเท่ามันก็พอแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้มันโตเป็นเป็นเป็น สองพันเปอร์เซ็นต์ หรอก
ค่ะ
เอาเงินแต่ส่วนน้อยเข้าไปเพราะว่านานๆมันมีทีหนึ่ง
อืม
นะครับในรอบชีวิตของเราเนี่ยคุณม่อนฮะเราจะเจอรอบนี้ที่เห็นผู้รับเหมาเนี่ยจะขึ้นดีและขึ้นมากที่สุดนะฮะหลังจากนั้นอาจจะเป็นรุ่นหลานเราเลยอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋ออ๋อ
รุ่นลูกเราก็อาจจะไม่เจอนะ
อ๋อเป็นเป็นเป็นรอบของเขาใช่ไหมคะเออ
ใช่มันเป็นรอบใหญ่มากเพราะการสร้างศูนย์อุปโภคของประเทศไทยรอบนี้แล้วก็จะต้องไม่ไม่ไม่สร้างอีกนานเลย
ไม่สร้างอีกยาวนาน
อีกยาวนานมาก
อ๋อแล้วที่เขาบอกว่าคนไทยต้องเป็นหนี้ห้าสิบปีล่ะ
เออ
ตายพอดีแล้วมั้ง
อันนี้พูดกันเนี่ยผมผมเห็นมีใน โพสต์ใน Facebook มาเลยนะครับคือสรุปว่าคุณมีเงินของคุณหรือเปล่าที่จะสร้างอ่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณมีทุนสำรองระหว่างประเทศแล้วคุณจะไปสร้างได้นะต้องดูว่า
ค่ะ
ในทุนสำรองของคุณเนี่ยมันเป็น current account หรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเป็น current account เนี่ยคุณสร้างไปเถอะเพราะเป็นเงินของคุณ นะครับแต่ถ้าเป็นเงินนะครับไม่ใช่ในในทุนสำรองระหว่างประเทศไม่ใช่
อืม
current account อันนี้อันตราย
ค่ะ
นะครับผมมองว่าไม่อันตรายนะฮะ
อืม
คือสองล้านล้านเนี่ยไม่ไม่ได้เยอะนะฮะ
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตายไปก่อนละ เราไม่ได้ใช้หนี้กับเขา
ใช่ส่วนส่วนไอ้ฝั่งหนึ่งที่บอกมาบอกว่ามันแค่แค่ห้าสิบของ
ค่ะ
จี ดี พี นะ จี ดี พี อันนั้นเนี่ยมันต้องมีส่วนประกอบของของ export นะฮะ
ค่ะ
คือ export ลบ import เนี่ยเป็นส่วนส่วนมาก
ค่ะ
ถ้าครับถ้าเป็นส่วนน้อยเนี่ยนะครับอันนี้ก็อันตราย
ค่ะ
นะครับคือต้องอธิบายเนี่ยให้ว่าหนี้สาธารณะกับ จี ดี พี เนี่ย จี ดี พี ถ้าเกิดจากการการเอ่อการบริโภคในประเทศเนี่ยมากจนเกินไปโดยสัดส่วนของของการส่งออกนะครับที่พูดถึงดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยน้อยอันนี้อันตรายนะครับสร้างอะไรก็ไม่ได้ แต่ตัวนี้ผมคิดว่าสร้างได้ แต่ถ้าสองล้านล้านแล้วอีกเจ้าหนึ่งมาเอาอีกสองล้านล้านอย่างเงี้ยเจ๊ง
เจ้าไหนอะ
เจ้าใหม่ไหมเจ้าใหม่จะเอาบ้างไง
แล้วมีกี่เจ้ามีสองเจ้าเอง
เอาสองเจ้ามึงอีกเจ้ามึงก็มามันก็เอามั่งแหละ คราวที่แล้วก็ออกไปสี่แสนล้านเนี่ย
<laughs>
แล้วยังไม่เห็นอะไรนอกจากตู้น้ำ
ค่ะค่ะ
ตู้น้ำอะไรที่ตามหมู่บ้านเนี่ย
อ๋อมีเหรอ
อ่ะก็โครงการอะไรตู้น้ำอะไรอะไรของเขา
นี่นี่ไปว่าเขามามาพี่ต่อฟิวเจอร์
ฟิวเจอร์นี่อ่าตกลงว่า ที จี โป หนึ่งจุดศูนย์ห้า แล้วนะ
<laughs> อุ้ยทำไมมาเยอะอะ
อ่ามาเยอะสิ
แล้วแล้วนี่นี่เกิดอะไรขึ้นบอกเขาเอาไงเอาไงเนี่ยพี่
รายการ Business Line and Right หุ้น turnaround
เธอดาเรา
ก็แท่งซื้อแท่งแรกไง
อุ้ยเสียวแหมมาแรงจัง
อ่าแน่จริงต้องปูนใหญ่ต้องขึ้นด้วยสิสี่หกศูนย์เห็นไหมก็ต้องใช่ก็ต้องขึ้นดิ
<laughs> คุณอยากเดี๋ยวมาเดี๋ยวกองทุนเข้าค่ะ
กองทุนเข้าอยู่แล้ว
ค่ะ
เอ บี ซี ครบด้วยนะฮะขึ้นทำ new high ด้วย
ค่ะพี่ อ่าฟิวเจอร์เป็นยังไงคะไม่ทะลุเลยนะ
ฟิวเจอร์ก็ยังยืนยันนะครับว่ายัง
ค่ะค่ะ
long อยู่นะฮะ
ยัง long อยู่นะ
ยังเป็น long อยู่วันนี้ก็ทำ high นะครับ
ซีรีส์ เอ็ม long ค่ะ
นะครับ ผมว่าวันนี้ฝรั่งก็ long สามพันสัญญา
ค่ะค่ะ
long ไม่ถึงว่า long close นะเพราะถ้าฝรั่งใช้วันหนึ่งฝรั่งตายแล้ว เพราะเพราะจะกินทุนฝรั่งแล้ว
อ๋อ ค่ะค่ะ
นะฝรั่งที่ short ต่ำกว่าพันลงมาเนี่ยนะครับ เหลืออีกประมาณ สองพัน เพราะนั้นวันนี้ต้อง short close long close ให้จบ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ฝรั่งก็ขาดทุนเป็นฮะผมเรียนว่านะครับว่าในในช่วงที่ผ่านมาสามตัวนะฝรั่งเจ๊งละหมด ฝรั่งขาดทุน ฝรั่งฝรั่งเนี่ยนะครับก็คืออ่า stop loss มาสามครั้งละครั้งหนึ่งประมาณ
ค่ะ
หกพัน สัญญานะฮะ
อ่า
ครั้งนี้เดี๋ยวก็โดนอีก ถ้าพรุ่งนี้เราไม่วู่วามขึ้นไปอีกยี่สิบจุดนะ
ค่ะ ค่ะ
เรามีโอกาสชนะ แต่ถ้าพรุ่งนี้เราไปขึ้นอีกยี่สิบจุดนะโอกาสแพ้
อ่า ค่ะ
เห็นอยู่ข้างหน้าเลย
อืม
นะครับพรุ่งนี้ไม่ต้องขึ้นอย่าขึ้นเยอะ
ค่ะค่ะพี่
เชื่อผมจะให้วอลุ่มเยอะเล่นแบบวันเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปหาอะไรกันที่ต่อต่อพรุ่งนี้ไหมวันวันนี้เรายังไม่หาหาตั้งแต่เช้าแล้ว
ก็หุ้นก็จะให้ไปก็ยังเหมือนเดิม
ค่ะ
นะไลน์ก็เหมือนเดิมมีคนถามว่าไลน์ทำไมเป็นลูกค้านะครับ
อืม
แล้วถ้าไม่เทรดตัดออกในหนึ่งเดือนนะฮะ
อืม
นะครับ
ได้
ไลน์นี้เป็นการเป็นการให้ให้ความรู้
ก็ลอง ลองดูไม่ต้องไลน์แหละมาเอากับม่อนนี่แหละได้กันตั้งแต่เช้าเย็นเย็น
เออถึงไหนก็ได้ business line ก็พิมพ์ให้เลยให้เนี่ยเออ
เออพิมพ์ให้แล้วอ่ะไปตามดิ <laughs> ได้พี่โอ้โหไปแรงขอบพระคุณค่ะ
ใช่ นะฮะ ใช่ ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะเป็นรายละเอียดของทางด้านการลงทุนในตลาดหุ้นตอนนี้นะคะก็